โอ้ยคนสิถ่ายคลิป
สวัสดีพี่น้องครับผมพบกับโลโก้นะครับ วันนี้เรามาดูธุรกิจยายติ๋มนี่ป้า <laughs> แม่นเบอร์ตินียายพี่น้องเบิ่งธุรกิจยายติ๋มนะครับ
มื้ออื่นสิไปซีดเทียนไงไกลๆพุ่น
ถ้ายายกวดขึ้นมาเบิ่งดู
อันนี้บ่ใครมีดอกนี่
อ่ะ ไอ้ดีนะ iPhone
พี่มันจังไง
นี่พี่น้องอันนี้ก็ใช่นะครับ วันนี้ให้เห็นหน้าด้วยไม่ต้องถ่าย เราจะมาดู
สร้างนี่จังหลาย
หรือป้าพี่น้องธุรกิจยายติ๋ม อันนี้เพิ่นเลี้ยงไว้ไปซิดเบ็ดครับผมเป็นอาหารของปลานะครับ นี่ในนี่กับแมนที่โลโก้ทายไปมั้งหันแม่ดูนี่นะ
เทียน
พี่น้องเมืองเด้อ
โอ้โหดูยายติ๋มเลี้ยงไงวะเนี่ย
เยอะมากไม่เห็นหน้าโลโก้ด้วย นี่นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น soft ๆในกระมังอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู นี่พี่น้อง
โอ้ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยเนาะ
นี่อันนี้ใช่หมดเลยใช่ไหมยาย
อืม
ป้าพี่น้องอันนี้เป็นธุรกิจ ถ่ายนิ่งๆเฉยๆไม่ต้องเดินให้มันเห็นหมด
อ้าวไม่เดินได้ไง
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู
เฮ้ย
นี่พี่น้องป้ายายอันนี้เยอะมาก
เร็ว
อันนี้1
เนี่ย
2 3 4 5 ธุรกิจยายติ๋มนะครับ
ถ้ามันมีน้ำก็เอาเฮ็ดจังซี่มันก็ขึ้นมากพุ่น
กิ่งชิงว่าด้วยครับ
กินขิงว่ากินบักโม่
กิ่งชิงว่า
เปียกบักโม
นี่หอดหมด่โอ้หมดหมดพี่น้อง
หมดมันบ่กัดดอกหมด
กินแก้วมังกรนะครับบ่เป็นธรรมดาพี่น้องเป็นธุรกิจ
กินเปียกบักโม่เปียกบักนัด
อันนี้กินแก้วมังกรด้วยแล้วก็มีแตงโมด้วยนะครับ
ชาติหนึ่งเนี่ยที่ตายแล้ว
เห็นหมดใช่ไหมเห็นภาพนิ่งๆไว้เลยเดี๋ยว FC เวียนหัว
แม่จะไม่นิ่งแล้วตอนนี้ มันก็ดูมือ
นี่นะครับ
เด้ผู้บ่ายนั่น
นี่ <laughs> นายยายลองกดตัวนี้ขึ้นนี้มันเยอะขนาดไหน พี่น้องเบิ่ง
ตัวนี้แม่กวดเอาแล้วมันบ่หลายปานใดนี่
ตรงอันไหนไรตะกร้าได้ไร
เลือกที่กัน
เอาถือเอง
มันจะออก มันสิแบบออกแม่แพ้หลวงบอกพี่น้อง โอ้ยจักอะไร
แม่จะไม่ไหวแล้ว แม่เอารถก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
มันก็ออกแม่แพ้ลูกเลยเนาะพุ่นติ
แม่เอารถน้องก่อน
อันนี้มันบ่อยากมีปานใดวะนี่มันแห้งนี่บ่ได้เบิ่งอันนี้มันแห้ง
นี่นะครับ
ฝนบ่ถึงเที่ยนี่ ไม่เลยเสียว
ยามันออกลูกไหม
ออกแล้วเนาะ ตะกี้ก็มีตัวใหญ่สองตัวสามตัวตัว
นี่พี่น้อง
มันก็ออกแม่แพ้ลูกมันก็ตัวน้อยๆท่อสินได้นี่ตัว ซ้ำพี่ไม่ม่วนหน้าน้ำครั้งก็เอาขึ้นโน่นนี่นี่มันก็มาอยู่โน่นนี่
ธุรกิจยายติ๋มครับ
ที่ไปซิดก็มากวดเอานี่สุดเที่ยเอาขี้ก็ ทักแท้อยู่ในน้ำ
วันนี้ไม่มีที่ซิดหรอยาย
บ่ บ่มีดอกมีแต่สิไปเคียนมืออื่นผุนจังไร
ป้านี่
ดึงจนวิ่น
เต
เขาไม่ได้กินข้าวกินน้ำไปโลกกระเพาะย้อนเงี้ยซิดเบ็ด
<laughs> ผู้ใดพี่น้องเลี้ยงไว้แบบหลากหลายมาก
นี่ยามันเนี่ยเอาฟักนี่น้ำนี่ให้กิน
นี่นะครับ ธุรกิจยายติ๋มเราเลี้ยงไว้แล้วเราก็สิไปเอาให้ป้ากิน ไปรอบป้า
ไปล่อปลา ปั่นขี้ควาย
นี่ครับไส้เดือน เขาเรียกย่ามอันนี้มันเป็นไส้เดือนบอบ่แม่นขี้ทักแคนบอ
เป็นไส้เดียน
คนละอย่างแต่
เขาเอิ้นขี้กระเดียนเป็นไส้เดียน คนละอย่าง
แล้วเอาปลามากินนี่มีอันนี้อยู่ในท้องปลาบ่
บ่ได้กินดอก
เอาไปยัง
เอาจักมาแล้วมันหาบ่มีแหม
บ่มีหรือบ่เห็น
บ่เห็นก็ขั้วตัว
กิน กินปลาไปกินปลาไปกินไส้เดือนไปน้ำเด้อ
ขั้วแล้วบ่มี เห็นแต่ขี้ควาย ขี้ควายได้กินแท้ ขี้ควายกับห้ำ
กินไส้เดือนไปด้วย ที่กินอยู่นั่นที่ว่ามันๆน่ะไส้เดือน
ขี้ควายกับห้ำได้กินแท้
นี่นะครับ นี่เราก็สิเอาไส้ไปสิพี่น้องเอาไปเผื่ออย่างนี้นะครับ
ขวดเพียมีเพ่นน้ำละมืออื่นสิได้ไป เคียนไงพุ่นเด้อมืออื่นน่ะพุ่นอ่ะ ไปมองเคียนอัน เขียนล้ออันไทยอีหยังเคียนหยังอุบลรัตน์ติอีหยังก็
เออ
เคียนไงหมองไปทาย
เขื่อนอุบลรัตน์นู่นน่ะแถวเขื่อนอุบลรัตน์พี่น้องแถวเขื่อนอุบลรัตน์ที่โลโคเบน
ละไปแปรพุ่นละมืออื่นน่ะ ค่ารถ70 บาท
ยายติ๋มให้ทายนี่ นี่
พญานองไปว่าได้10 โล
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมยาย
แม่นเบิด
มาพี่น้อง แม่นิ่งๆไม่ต้อง ขยับเวียนหัว
ที่วิ่งตายก็คือ
<laughs>
นี่ก็ใช่
อันนี้ก็อันของไม่ใช่เพ่นได้ปุ่นของแม่อยู่ปุ่น
บ่มีอีกพี่น้องมีอีกนะครับ
ฟังปุ่น
มีใน
อ้อมบ้านก็คือมีแต่ไส้เดือนทั้งนั้น
ก็มีในบ้านก็มีไง
ปุ่น อันนี้เอามานอกบ้านของแม่เพ่น
นะครับ อันนี้นอกบ้านเดี๋ยวไปดูอีกไหมไปดูตรงนู้นอีกไหม
มัน
หลายบ่
ทายอยู่นี่ก็ได้บ่ตัวนั้นบ่หลายเท่าตัวนี้
วันๆไม่ทำอะไรไปซื้อแต่แตงโมมาให้ขี้เกียจ
เยอะมากเอาอันนี้แตงโมแก้วมังกร
คนบ่กิน
ที่ซื้อแก้วมังกรมาฝากบ่อยๆไม่ใช่มาให้คนนะครับ
สร้าง
<laughs>
แกเอามาให้ไส้เดือน ใช่ไหมยาย
ได้เปียกโม่ข้างดี
ยายติเอามาให้ไส้เดือนนะครับซื้อแก้วมังกรมาแตงโมยิ่งดี
แตงโมก็เปียกเหมือนกัน
วายุโลโก้ก็มากินแตงโมว่าสงสัยกินไส้เดือนนี่ <laughs> กินไส้เดือนในป่า
มันบ่ได้กินเด้อ
นี่นะครับเยอะมาก
แดงจึงเครื่องบ่เหลือจุกออก
ป้า1 2 3 4 5 6
โอ้ยงุ่มยุ่ม
เป็น 10พุ่นแม่นเบิดได้พี่น้อง
ของแม่ยายเพ่น1 2 3 4 5 6 7แม่ยายเพ่นขายไปซื้อได้นี่
เลี้ยงเพราะว่าแต่
ขายกะละมังละ 200
เอาตรงดีๆแม่มันตรงไหมเอาดีๆนะ
ตรงแล้วดีแล้วแม่เห็นอยู่
ขายใส่กะละมังขายถังละ 200
นี่แต่ก่อนน่ะแต่ก่อนนี่ยายต้องไปจกเอาแต่กับขี้ตมใช่ไหม
ขีดตักเทเขาเอิ้นอยู่น้ำน้ำขี้ตุ่ม
เออ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเลี้ยงเลย
เลี้ยงเลย เลยน้ำปาก
คือการให้ธุรกิจไหมพี่น้องการให้ธุรกิจกันเลยแบบ
ได้ขายเลยได้นี่
แม่มาตรงนี้สิมาเห็นน่ะ
เขาให้ขายอยู่ได้นี่
เขาซื้อไหม
ชื่อเลยเนาะ
โอ
ซื้อไง้ที่ตอนนั้นเขามาซื้อเนาะยาย
รอ คนที่ซิเบ็ดด้วยกันเหรอ
กะละมังละ 300
ให้ยายคนที่ซิเบ็ดด้วยกันบอกผมมาซื้อ
กะละมังรุ่นน้อย300รุ่นใหญ่มีเพ่นขาย300-400พุ่นดิ
บ่
ขวดให้เขาเห็นจังซี่
โอ้นี่เห็นเราพี่น้องเป็นธุรกิจนี่ได้เงินนะครับ ได้เงินจริงๆนี่ได้เงินด้วย
ได้ขายพร้อมเด้อ คือเขาซื้อ
ไม่บางคนเขาเลี้ยงไม่เป็นใช่ไหมตายหมดใช่ไหมยาย
ตายเบิดแม่นี่เบิ่งดี
รอ
เออบางคนเขาเลี้ยงบ่เป็นเขาเลี้ยงให้บ่เป็นน้ำท่วม
น้ำท่วมแน่แรงแน่บ่หาแน่ว่ามันกินแน่กลัว
อืม แล้วเขาก็มาขอซื้อยายนำแหม
เขามาขอซื้อเด้นี่ขายแม่นรู้แล้ว
นี่นะครับ ธุรกิจยายติ๋ม พี่น้องได้เห็น
อันนี้มันหลายแล้วมันน้ำท่วม
หาเลี้ยงโลโก้ใจหน่อยให้สิเดนี่แม่นบ่ยาย นี่นะครับให้เห็นคนด้วยนะครับ
นี่แหละ
แม่ถ่ายสูงๆขึ้นมา
นี่แหละ
เนี่ยเห็นหมดไหมเ
ตัวนี้มันน้ำ
เห็น
ห็นยายติ๋ม
ท่วม
หมด
ด้วยนะ
อืม
น้ำท่วมตัวนี้มันก็เอาโจกขึ้นมันก็มากวนอยู่นี่ก็เสียวเงี้ยให้มันน่ะ
พี่น้องพี่
อันนั้นมันแห้งเสียวน้ำหดแล้วก็เสียวเงี้ยโปะ
นี่ไม่ได้แก้วมังกร
บ่มีเปียงลูก
ขออภัยพี่น้องที่ไม่เคยเห็นนะครับ แล้วก็มันอาจจะน่ากลัวแต่ว่า
ในบ้านก็มีอีกนะหลังบ้านละเต็มเลย
ใช่ มันอาจจะน่ากลัวแต่มันก็นี่อันนี้ก็มีในกลัง
ยายติ๋มเขาเป็นคนใจดีมีแต่คนมาเอาของกับแกเพราะว่า
อ๋อ
แกก็
แกเป็น
เขาอีแวว
แบ่งให้
คนใจดี
อีเววยายผัด
ใน
ที่
ยาย
นี้ก็
ไปกันน่ะ
เมนยายลิดมุ่นนั่น
เยอะมาก คือเลี้ยงไว้มันก็สิออกลูก
ออกแม่แพ้ลูก
เออ คนเอาไปเลี้ยงแล้วเขาเลี้ยงบ่ได้ตายเบิดเขาก็
พี่น้องครับ
พ่อเสียนเพียงนี่
มาขอยายติ๋ม
เนี่ยอันนี้คือแบบ ในนี้ก็จะไปตกเป็ดแล้วนะคะ
มืออื่นก็ไปตกก็เกาะปากอันละค่ำอันละตู
ที่น้องเห็น ลายแห้ง
อืม
ปลาแป้งไงค่ะคือ
นี่พี่น้อง
ดึงขึ้น คิดดีย่างดีบ่ให้พ้นคือ
มาใกล้ๆสิ
แม่กลัว
นี่มันกระดึบกระดึบกระดึบเลยนะครับ มันกระดึบกระดึบเห็นป่ะพี่น้องมันกระดึบกระดึบ
ห่วยกูยันมันซิดบ่ได้ผู้แล้ว
มันเหมือนที่เหมือนพยาธิ <laughs> เหมือนพยาธิที่อยู่ในท้องคน
มันชอบกิน
นี่
กูยันซิดบ่ได้ผู้แล้ว เอาขี้ข้วยแน่ตัวให้มันกินขี้ข้วยแห้งนี่เด้
มันจะกระจีมือนะครับ
แม่น
อึ้งทึ่งเสียวได้นี่พี่น้อง
กูยันซิดบ่ได้ยังวะ
อันนี้กระท่อมไส้เดือนนะคะไม่ใช่กระท่อมคนนะคะ
ใช่ใช่ นี่
คนที่มานอนเฝ้าไส้เดือนนะคะ
<laughs> อันนี้ตรงที่นอนเฝ้าไส้เดือน
การนี่ละมนคาอยู่นั่นได้พก
เพราะว่ากลัวไก่มากิน พี่น้อง
รักษาดีแล้วบ่ให้ฝนถือบ่ให้น้ำถือ
อันนี้ไห
บ่ให้หมด
น้ำไส้เดือนนะครับ
<laughs>
เป็นไหน้ำไส้เดือนเป็นธุรกิจ
เวลานั้นไส้เดือนเขาก็จะออกมากินน้ำที่นี่นะคะ
ใช่ อันนี้เป็นเวลา
ล้างมือ
เป็นอ่างล้างมือของยายติม อันนี้เป็น
<laughs>
โรงงานผลิตไส้เดือนนะครับ ของยายติมเอง มีอ่างล้างมือแล้วก็มี
เขาก็มาซื้อได้ล่ะ
อันนี้เป็นโดม เวลานั้นก็ปิดอย่างนี้ เสร็จ
ยังรอผู้ใดเขามาซื้อ
เรียบร้อย <laughs> พี่ดอกธุรกิจยายติม
ยายติ๋มเลี้ยงตั้งแต่ หาเลี้ยงโลโก้อะ
นี่พี่น้อง
พี่ดูแล้วกันอย่าดูถูก
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เอาขอบคุณทุกกำลังใจ
อย่าดูถูกนะ
นะครับพบกันคลิปต่อไป
วันนี้มันแห้งน้ำหมด
นะครับ
แต่ยายติ๋มคงไม่ได้มาเลี้ยงไอ้